ครับนี่เราก็รู้สถานที่แล้วนะต้องดู GPS นะก็คือตรงนี้ก็คือตลาดป่าแดดนะนี่ เราอยู่ที่สามแยกตลาดป่าแดด
ไม่ต้องดู GPS เพราะหาเจอเอง
ต้องดูนะเพราะว่าเรียกไม่ถูกนะไม่ใช่บ้านเรานะอ้าวโชกุนไปซื้ออะไรไปเลย อะไร ถุงเท้าอะไรของใคร ไม่ก็ซื้อดิ นะครับระหว่างรอของเวฟ นะครับเรากำลังตามหาถุงเท้าให้น้องกุ๊กกัฟอยู่นั่น กุ๊กกัฟได้นมยังลูก นั่นแหละ ก็คือถุงเท้าของน้องกุ๊กกัฟหมดแล้วนะนี่มาเอาหาถุงเท้ากัน อากาศเย็นมากเลยนะเนี่ยแต่ดูสภาพผมแต่งตัวดิ เขาใส่เสื้อหนาวกันนะใส่เสื้อนี่อยู่คนเดียวนะ แสดงว่าเราทนได้นะเราทนได้ หนาวมากในมือเย็นเลย หนาวมากเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ